แต่เหมือนแบบศึกภายในด้วยความไม่ลงรอยกันระหว่างพระเจ้าอุทุมพรกับพระเจ้าเอกทัตเนี่ย
ณตอนนั้น
ณตอนนั้นน่ะมันทำเลยให้บ้านเมืองมันวิปริตแปรเปลี่ยนไป
อืม
แล้วคราวนี้มันก็ทำให้การบัญชาทัพเนี่ยไม่ได้เต็มที่
อืม
แล้วก็พระเจ้าเอกทัตก็บัญชาส่วนใหญ่จะให้คนออกยารัตนาธิเบศรคุมไอ้นี่ก็แพ้มาหลายสงครามแต่ก็ทำไมยังให้คนที่คุมทัพอยู่
เพราะอะไร
มันอาจจะไม่มีคนใช้ไงก็ต้องเอาไอ้เนี่ยทั้งที่รู้ไอ้นี่ว่าแพ้แล้วแพ้อีกคนนี้ผมสงสัยว่าทำไมพระเจ้าเอกทัตเนี่ยใช้แต่คนนี้
ครับ ครับ อืม
ทั้งที่มันก็แพ้มันก็หนีมันทุกรอบพระเจ้าตากเห็นว่าเฮ้ยกูอยู่ไปสงสัยจะไม่รอดไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว อืม
กูไปเรียกว่าอีตรงเนี้ยมันมันมันมีร่องรอยที่น่าสนใจอาจจะไม่ได้หนีอาจจะเป็นแผนการ
อืม ของพญาตาก
กับพระเจ้าเอกทัต
ยังไง
อ่ะหนีทัพตายนะเว้ยเฮ้ยกฎพระอัยการนาทหารหัวเมืองได้เขียนไว้อัยการทหารก็บกบฏศึกเนี่ยแม่งตัดหัวเจ็ดชั่วโคตร
เออใช่เราลืมคิดเรื่องนี้ไปนะเราได้ยินมาตลอดว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินหนีออกจากเมืองหลวง
อ่าอ่า
ไอ้คำว่าหนีนั่นก็คือหนีศึก
เฮ้ยแล้วผมถามจริงถ้าไม่กลัวอาญาศึกเหรอวะ?